สวัสดีครับพี่น้องเฒ่าชิ่งพาเลาะ ว่าพญต้องแววเฒ่าชิ่งพาเลาะแฟนเพจ มื้อนี้เฮาก็พามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาเนาะพี่น้อง เอ้ยพี่น้อง ห่วงเขาเลี้ยงอลามเต็มทุ่งเลย บรรยากาศ ของฤดูกาลเก็บเกี่ยว อันนี้ เดี๋ยวไปทางไหนก็เลี้ยงเต็มตรงเต็มตาเป็นน้องเอ้ยงามแต่ งามๆทั้งนั้นเลย ฤดูกาลเก็บเกี่ยวเนาะ เริ่มเกี่ยวแล้วพี่น้อง เริ่มเกี่ยวแล้ว บรรยากาศยามเช้านี่ ดีพี่น้องเย็นสบาย ฝั่งนี้เฮา มาเกี่ยวแล้วฝั่งนี้ เป็นโมเมนต์หน้าเฮาเนาะพี่น้องเป็นหน้าของ ค่ายเพิ่น ค่ายเพิ่นเฮ็ด แต่เฮาก็พามาเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันออกมาเฮา อยู่ตรงหน้าเฮาก็เลย พาพี่พาน้องมาเบิ่งยัง บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง